อ่าสำหรับอันนี้นะครับก็จะเป็นข่าวนะครับก็ เออเป็นสายวิจัยอังกฤษใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวปืนคู่ของฝ่ายอังกฤษแต่ทีนี้เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าตามที่เขาบอกมาคือมันจะมาพร้อมกับการอัปเดต หนึ่งจุดสองเจ็ดจุดหนึ่ง ซึ่งรถที่เข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่นับรถพรีเมียมนะครับ เป็นรถในสายวิจัยเลยเนี่ย มันจะเข้ามาทั้งสิ้นสี่คัน แล้วก็เขาบอกไว้ว่ามัน เขาบอกว่า Good Protection ก็น่าจะในเชิงว่าเกราะที่มันดีเนาะ แล้วก็ Mobility ก็คือความคล่องตัวอะไรเงี้ย ความคล่องตัวก็ก็ถือว่าใช้ได้ decent แล้วก็แบบว่ามี flexibility ก็คือประมาณว่ามีความแบบว่า ใช้มันมันไม่ใช่คล่องตัวในเชิงการเคลื่อนที่อ่ะ มันเป็นประมาณว่าเหมือนกับว่า สามารถพลิกแพลงได้หลากหลายสถานการณ์ในการเราใช้ตามกลยุทธ์อะไรเงี้ยตามยุทธวิธี เพราะว่าตัวเนี้ยครับผมมันสามารถเปลี่ยนโหมดการยิงนะครับผม แล้วตอนไหนก็ได้นะ มันมันไม่ใช่ว่าต้องเป็นเงื่อนไขที่แบบประมาณว่าต้องเงื่อนไขใดหนึ่งเงื่อนไขหนึ่งก่อนเนาะ คือเปลี่ยนโหมดการยิงได้ เขาประมาณว่ามันจะที่ที่เขาโมไว้เขาจะโมไว้ประมาณว่า ถ้าคุณยิงระยะไกล ก็ใช้การยิงทีละนัด ปรับโหมดก่อนให้เป็นยิงทีละนัดก่อน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นการรบระยะประชิดที่คุณต้องการแบบว่า deal damage เนาะทำความเสียหายให้มันเกิดขึ้นแบบ เยอะ เยอะภายในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ย ให้ใช้โหมดปืนคู่ ก็คลิปที่เขาบอกคลิป เดี๋ยวเขาก็จะมีคลิปให้ดูประมาณเนี้ยครับ ที่โชว์เนาะเป็น showcase วิดีโอโปรโมทว่าเนี่ยประมาณสถานการณ์อย่างเงี้ย อ่า
Battles are often won with a single shot. But sometimes one is not enough.
ก็ประมาณว่า คือบางทีการรบก็ตัดสินกันด้วยแบบว่ากระสุนนัดเดียวเนาะ แต่ว่าบางบางทีก็ไม่ใช่ เขาก็เลยแบบนี่เอาคอนเซปต์นี้มาโม้กับรถสายใหม่
Starts with a choice. Consistent firing. Warrior.
ซึ่งตรงเนี้ยผมผมคงถ้าใครอยากดูก็เดี๋ยวตามข่าวมาดูเอง เพราะว่าจริงๆแล้วสาระสำคัญอะไม่อยู่ตรงนั้น แต่เราน่าสนใจกันมากกว่าว่าโหมดอะมันเปิดปิดอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าอันนี้มันมาแค่showcase ว่ามีรถอะไรบ้างหน้าตาจะเป็นยังไง แต่มันไม่ได้บอกเราว่ารายละเอียดมันเป็นประมาณไหน แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ละเอียดหรอก เพราะว่ามันจะต้องไปดูในพวกข่าวกับพวกว่าตกลงแล้วสเปคมันมาอะไรยังไงเนาะ ก็สายเนี้ยครับผมจะเริ่มจากตรงไหน มันจะเริ่มจากเอ่อรถระดับเจ็ดนะครับผมถึงรถระดับสิบก็คือจะต่อมาจากเท่าที่ดูจากเซิร์ฟเวอร์ทดสอบ มันจะต่อมาจากรถเชอร์ชิลเจ็ดเชอร์ชิลเซเว่นอะรถแล้วระดับหกของอังกฤษอะเป็นรถถังหนักนะครับสายนี้ก็จะต่อจากสายนั้นมา อืมก็จะแยกมาเป็นอีกสายย่อยหนึ่งก็เริ่มแต่tier เจ็ดเนาะเผื่อใครที่จะได้แบบว่าเตรียมตัวเก็บ เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ยไว้รอ โหมดการยิง เขาใช้คำมันไม่ได้มันมันไม่ใช่การเลือกซันโวเหมือนกับรถกระบอกปืนกระบอกคู่เหมือนเพราะว่าปืนกระบอกคู่คันก่อนหน้าเนาะ คือมันเราจะต้องเลือกโหมดเลยประมาณว่าระหว่างเล่นเนี่ยเราสามารถเลือกโหมดได้เช่นว่าโหมดยิงทีละนัดก็อย่างที่เห็นอย่างที่เห็นเนี่ยโหมดยิงทีละนัด คุณกด X เพื่อเปลี่ยนโหมด แล้วคุณจะยิงซันโวก็คือยิงเป็นชุดได้ก็คือยิงพร้อมกันสองนัดอย่างเงี้ยครับผม โดยที่เขาบอกไว้ว่า อ่า ซันโวอ่ะโหมดซันโวอ่ะคือมันจะสามารถก็ double damage damage ก็คือการยิงพร้อมกันสองนัดถูกไหมแล้วก็มันจะมี stabilization ก็หมายถึงว่าเวลาถ้าเกิดสมมติการการที่คุณเคลื่อนที่ การที่คุณเคลื่อนที่ไปอ่ะ ปืนปืนมันจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้มีการกระจายเป้าที่สูงมาก อืม แต่มันจะทำให้ว่าตัวความคล่องตัวคุณลดลง อ่า อัตราการหมุนป้อมเนี่ยลดลงแล้วก็เพิ่มเวลาเวลาการเล็ง มันมันจะมองคนละแบบเพราะประมาณว่ารอให้หุบสุดอ่ะมันมันมันใช้เวลานานขึ้นแต่ อ่าเป้าหรือการกระจายหรือการปรับโทษอ่ะในระหว่างถ้าเกิดวิ่งยิงเลยพวกนี้มันไม่น่ามันมันไม่น่าจะ มันไม่น่าจะแบบว่าบิดมันไม่จะทำให้ตัวการเล็งของเราบิดเบี้ยวไปมากขนาดนั้นเนาะ อันนั้นคือเมื่ออยู่ในโหมดนะแต่เขาบอกว่าเมื่อ ในระหว่างที่คุณสลับโหมดเนี่ยครับไอ้สองวิไอ้สองวิเนี่ยที่คุณจะยิงไม่ได้หรือทำอะไรไม่ได้เนี่ยเออมันไม่ได้มีผลต่อการเคลื่อนที่ของคุณนะไม่มีผลต่อการ reload หรือไม่มีผลต่อ ดี พี เอ็ม ด้วยก็คือหมายถึงว่า อ่าการเคลื่อนไหวคุณจะไม่มีปัญหา แล้วก็มันจะไม่มีการแบบว่าต้องรีเวลาบรรจุอะไรอย่างงี้ไม่มีเนาะแล้วก็แน่นอนว่า มันก็เลยพอพอเป็นพอว่าไม่มีไม่มีมันไม่ได้ยุ่งกับการบรรจุเรื่อง ดี พี เอ็ม มันคือไม่เกี่ยวยกเว้นว่า อ่าถ้าเกิดตามปกติก็คือ ดี พี เอ็ม มันควรจะเท่าเดิมแค่ว่าคุณซันโวในช่วงเวลาสั้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนี้เนาะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะนิยาม ดี พี เอ็ม อ่าเคร่งครัดขนาดไหนถ้าเกิดประมาณว่าดูความเป็นไปได้ของการที่ยิงกระสุนเอาจริงนะถ้าเกิด reload ยิงยิงไปจนหมดแล้ว reload อะไรพวกนี้มันก็น่าจะให้เวลามันก็น่าจะให้ ดี พี เอ็ม ที่มันเท่ากันใกล้เคียงกัน เราจะไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันเหมือนประมาณว่า ดี พี เอ็ม อ่ะมันควรจะเท่าเดิมแต่บางโอกาสถ้าคุณซันโวได้คือคุณซันโว อืมมัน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 จะไม่ได้แบบว่าทำ damage ได้ต่อเนื่องทั้ง ทุกวินาทีหรอกประมาณเนี้ยอืม ถ้าตามนิยามถ้าตามนิยามมันนะแต่แต่คือ เราก็เชื่อว่า ดี พี เอ็ม ดีไหมสูงดีถูกป่ะเออหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณยิงครบนาทีอ่ะมันก็ได้มันควรจะได้ damage ตามนั้นอืม แต่พอเล่นจริงๆมันอาจจะไม่ถึงแต่ว่าถ้าเราได้สูงก็ดีกว่าเนาะหมายถึงโอกาสที่เป็นไปได้ รถนะครับผมก็อย่างที่เห็นนี่เขาจะโชว์ tier สิบกับหน้าตาประมาณนี้ ถ้าใครคิดว่าหน้าตามันแบบไม่เหมาะกับคนไม่ถูกหลักฮวงจุ้ยอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ต้องเล่น <laughs> เราเล่นเราเล่นสเปคก็ประมาณนี้ครับผมก็เท่าที่ดูก็อ่ะ เนี่ยเวลาการบรรจุไม่ใช่เวลาการบรรจุเขาเรียกว่า เวลาการเวลาการเวลาการเล็งอ่ะจะเห็นไหมว่ามันจะชัดเจนมากเลย คือต่างกันชัดเจนนะ หนึ่งจุดห้า วินี่ผมมองว่ามันดูเหมือนไม่นานแต่ก็นานนะแบบบางทีมันชั่ววินาทีจริงๆที่ คนเขาจะวิ่งตัดหน้าเราดังนั้น Salvo Mode อาจจะเหมาะถ้าตามที่เขาบอกไว้มันอาจจะเหมาะกับ ระยะประชิดจริงๆก็ได้ อาจจะไม่เหมาะกับการที่คุณเอาไป ไล่เอาไปยิงกับพวกเป้าที่วิ่งเคลื่อนที่อยู่ระยะไกลๆอะไรพวกนี้เลยเนาะด้วยความที่มัน Salvo ด้วยแล้ว แล้วก็อย่างที่เห็นว่าเนี่ย dispersion dispersion คุณจะเห็นได้ว่า เนี่ยครับ คือ คือ dispersion คุณจะเห็นได้ว่าโหเป้าอ่ะมันจะบานขึ้นเยอะเลยนะ แต่ stabilization หมายถึงว่าแบบก็อย่างที่บอกมันเรื่องของการวิ่งยิงอ่ะมันเลยต้องลองเล่นดูครับว่ามันจะเล่นแล้วเข้ามือไหมตรงนี้เนาะเวลาการบรรจุผมมองว่าไม่ไม่ต่างอะไรกันมากเพราะว่ามันก็คือสิบวิกับยี่สิบวิก็คือนัดละสิบวินั่นเอง ตีไปเนาะ tier สิบ tier เก้าก็ลักษณะเดียวกันนะครับผมเวลาการเวลาการทำการอะไรต่างๆแต่เกราะดูจากที่ว่าดูค่าเฉลี่ยก็ถือว่าหนานะ แต่เรื่องตัวก็รถอังกฤษแหละ เอออาจจะเป็นเรื่องป้อมที่ ที่ที่อาจจะถูกใจบางคน แต่ไม่แน่ใจว่าพวกไอ้ตรงด้านหน้าอย่างเงี้ยยังไม่ได้เปิดแทง ที จี ดูเหมือนกันว่า อ่าป้อมจะยิงง่ายไหมถ้าป้อมยิงง่ายมันก็มันก็มีประโยชน์อยู่ดีเนาะต่อให้เกราะมันหนาเพราะประมาณถ้าเกิดเราไปเจอรถที่มันยิงเจาะเกราะเยอะๆเข้ามันก็เราก็สู้มันไม่ไหวหรอก อ่ะอันเนี้ยจุดหนึ่งที่อยากให้เห็นก็ตรง เนี่ยครับ ความเร็วมันลดลงเลยนะ ความเร็วมันจะลดลงเลย พอเปิด Salvo Mode อะแต่เขาเลยบอกว่ามันจะเลยไปไล่เรื่อง stability ซึ่ง stabilization ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่แน่ใจอะว่า stabilization stabilization ที่มันบอกอะมันมันเป็นเพราะว่ามัน มันมันได้โบนัสตรงนั้นจริงหรือว่าเป็นเพราะว่าความเร็วมันลดถ้าพูดกันตลกๆนะ โอเคข่าวนี้มันประมาณนี้แหละว่าอันนี้เราก็เอามาดูผมมองว่ามันก็เป็นรถที่ก็น่าจะโอเคอยู่มั้ง เออแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าบางคนอาจจะเอาไปบอกว่าเฮ้ยผมใช้อ่าผมใช้ exploit ที่มันมาพร้อมกับรถ พี เอ็ม ได้ไหมผมไม่แน่ใจนะว่า จริงๆแล้วอันนั้นมันก็เป็น exploit ที่ผมว่าทีมงานน่าจะแก้อะ ก็เลยแบบ ถ้าเกิดจะเล่นสายนี้จริงๆอย่าไปคิดให้มันเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเฮ้ยเราเรามีเรามีกลวิธีตรงนี้ตรงนั้นอยู่อะแต่ให้คิดประมาณว่าถ้าเกิดเราเล่นตามปกติแล้วอะเราจะเล่นมันไหวไหมมากกว่าอืมเพราะว่านั้นคิดว่ายังไงก็น่าจะแก้ยกเว้นว่าเขาจะประกาศว่าให้มันเป็นฟีเจอร์ไปเลย <laughs> ซึ่งคิดว่าไม่น่าใช่เนาะ เออ โอเคครับแล้วก็เจอเจอกันในคลิปหน้าครับ